ค่ะยังไงก็ ฝากเล่นเกมของวันที่ 6 นะคะ งาน a c t a g นี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้มีงานคู่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะนี่ก็จะเป็นงานคู่ แรกของปี ยังไงก็อย่าลืมมาหากันเยอะๆนะคะ
ครับน้องหมากเพิ่งมา โอ้โห น้องหมากเพิ่งมา ไม่เราพักเร็ว เราออกพักเร็วเขามาพอดี เพราะเราเขียน พักตองพอดีครับเขามาทานข้าว
น้ำอะไรพี่ต้น
น้ำจิ๊บจิ๊บ
เอ้ยน้ำอะไร แยกน้ำหรือน้ำอะไร
ขอแยกน้ำข้าว
อร่อยไหมพี่ สัญญาณมาก็พอ Yes ตอนนี้ครูยังไม่มานะครับ เราก็ต้องซ้อมกันไปก่อน <laughs> เดี๋ยว รอครูเอแป๊บนึงนะ เพลง
เอาเพลงอะไร
อะไร